โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ผม นาย KLPPKS นะครับ ก็ วันนี้นะฮะ ก็วันที่ 31 เดือน 2/257 นะ ก็ อีกประมาณ 18 นาทีเนี่ย ก็จะถึงเวลา เป็นวันปี 2015 นะครับ เราก็จะมีประเพณีเหมือนเดิมนะฮะ ของทุกปีเราจะต้องมาเกรียน ไม่ คือเราจะส่งพวกจดหมายใช่ไหม แต่ว่ามันค่อนข้างนานเนี่ยเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปเบื้องต้นไปให้เกี่ยวกับ บอก เรื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ย ต้องขออภัยนะ ในความไม่ละเอียดผมพูดเร็วๆนะ แบตกล้องมันจะหมดนะครับ โอเค เสียงยังไม่หายดีนะ เราจะเข้าสู่ Skype นะครับ ก็อยู่เวลาคนเดี๋ยวผมอาจจะเงียบนิดนึงนะ โอเค มาแล้ว
อ่ะใจด้วย คุยกับโต๊ะเสร็จแล้วเหรอ
คุยกับโต๊ะเสร็จแล้ว โต๊ะมันง่วงนอนไง ผมก็เลยอยากให้โต๊ะไปนอน
ไม่แล้วตูดคุณแล้ว
อ้าวแล้วมึงวางคอมไม่ไหนเนี่ย
แล้วตูดคุณตื่นยังฮะ
ตู ดก็ยังสุขภาพดีอยู่ครับ ก็ตรวจสุข
ไม่ผม ไม่ได้ถามสุขภาพเลยผมถามว่าตูดคุณตื่นหรือยัง
ยังไม่ตื่นแม่งนอนอยู่ติดขาผมเนี่ยแม่งไม่รู้เป็นไรมากนั่งติดกันเนี่ย
คือส่วนอื่นนี้ไปนอนแต่มึงเป็นคนตื่นตัวใช่ไหม
โอ้ย ใช่
ตื่นเฉพาะตัว
ตัวตื่นอยู่
แบบเป็นคนที่ชอบแบบ
ที่เหลือนอน
ชอบความตูดเต้นนะ
ตูดเต้น
ตูดเต้น
บางคนเขาก็ไม่ตูดเต้นนะเว้ย อย่างพี่โมเนี่ย ไม่ตูดเต้น
อ่ะ
เขาไม่ขันแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการกัญชาพามุกแป๊กกันแล้วนะครับ
<laughs> ก็จะมาแปลก แค่หัวข้อมันก็พาแปลกละ แต่ก็ยังดี
วันนี้เราจะมีมุกแป๊กมาให้ท่านผู้ชมถ้ามุก ไม่รู้จะทำเอ็กโคทำเหี้ยอะไร เอาละครับมุกแรกอะอะไรเอ่ยรถไฟแค่นั้นแหละ
กูชอบรถไฟ
อะไรเอ่ยรถไฟ ทางไป
พ่อไง
โอ้ พอๆกันเลย
น้ำไง
ทำไมน้ำอ่ะ
ถูกต้อง
เอาเฮ้ยแม่ง ถูกได้ไงครับ ขอทราบนิดนึง
ต่อไปครับ ผมอยากจะ
ไฟไหม้คงจะนั่งผิงไฟมั้งไฟไหม้บ้านอ่ะ
ก็เย็นดีเอ้ยก็อุ่นดี
<laughs> เดี๋ยว
เวลา
รถไฟ
เราเวลาขึ้นเราเวลาแบบขี่รถอะอยู่แบบเข้าเมืองอย่างเงี้ยแล้วรถติดอะคันหลังจะทำไงดี
ก็เก่าดี
นั่นไงเห็นถูกต้องนะครับผม
<laughs> หันหลังหันหลังทำไมต้องกล่าววะ
เออ ข้างหลังก็เก่า
หันหลังหันหลังหันหลังก็
มันมีสองทางเลือกเว้ยไม่เก่าก็รอ
โอเคครับ ไม่เข้ากันหรอก มุกต่อไปจากทางบ้านก็คือของคุณ
บ้านไหนวะ
อะไรเนี่ยครับ มันมีด้วยเหรอเออ คำตอบต่อไป
ใครเล่น Minecraft วะ
ตอบก็
ใครเล่น Minecraft
สองคนน่ะไอแชทเชียแคทอ่ะกับไอเจเกมเมอร์เล่น
เจเกมเมอร์กับไหนคุยอีกคนใครนะ
เชเฮดแคทอ่ะไอตัวไอรูปชุดว่ายน้ำมัน
ก็นายไม่ใช่เหรอ
ใช้ได้เลยนะ
L อะไร LSD อะครับ
LOL เว้ย
<laughs> แม่
นายนี่ไม่ได้เรื่อง เฮ้ยว่าแต่ใครมี channel บ้างมาขอ channel นายหน่อย
ไม่มีครับผม
โม
ไม่มีเหมือนกันครับ
ไอคนที่ชื่อข้างๆคุณน่ะมันจะตอแหลหรือเปล่า
โม ผมว่าเพื่อนผมมันก็พอๆกันนะตอแหลไง พี่โมครับ
อะไร
มี channel ไหมครับ
ไม่มีครับ
เออเห็นไหมครับ
อะไรกูไม่มีจริงปิดแบบ
โอ้โห ดังกว่าพี่เกมเมอร์โกดอีก
ถุยเถอะ
อ๋อผมไม่มี channel ครับ ฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยครับ
เอาลิงก์มาครับเดี๋ยวกดให้ <laughs>
ก็ผมไม่มีแนวจริงๆอะครับ
ไม่มีแนว
อย่าไปเชื่อเขาครับ
ไม่มีแนวมีแต่ channel
ก็ผมไม่มีแนวครับแต่ฝากซับด้วย
มี channel <laughs>
ซับอะไรอะซับเลือดซับน้ำ
ซับหน้า
ซับตูด
ซับอะไรอะ support หรือเปล่าผมจะได้เล่นมิลาน่า
โอ้ เดี๋ยวผมเอา ADC ไปนะถุย
เห็นหน้า
ซับเลยเต็มที่
ถ้าให้ผมซับถ้ามิลาน่าซับไม่ดีจะให้เข้าใจว่าอันนี้เอาลูลูก็ได้นะครับ
เอาให้เกิดเอาให้เกิด
ซับนี่ต้องออกอะไรครับ damage หรือเปล่า
ออกซอนย่ามั้ง
โอ้โห
ออกเกมนี่แหละถูกแล้ว
เทียบซอส
ผมเคยเจอไอ้นั่นอะเล่นอะไรวะโซลกาออกไอ้นั่นอะไอ้ดอเรมี
แล้วนี่ channel ใครอะ
โอ้โห
channel ใครเนี่ยเอามาให้ผมทำไมอะ channel น่ารักอะไรของเขา
ท่านชุดว่ายน้ำโรงเรียน
ชุดว่ายน้ำโรงเรียน
เฮ้ยชุดว่ายน้ำโรงเรียนสุดยอดทุย
<laughs>
เคยเล่นแอลใช่ไหม
นะ
ไม่เคย
เอ๊ เคยฮะเคยฮะเคย
แล้วท่านเคยเห็นโซน่าเวท900ไหม
เคยเห็น
ตอน
ฮะ
มีนะข้าเคยเจอครับ
เคยเห็นลุงบามออกค้อนสายฟ้าไอยออกดาบสายฟ้าเปล่า
ผมเจอคุณลุงบามออกดับไฟฟ้า
เคยบ่อยด้วย
คุณจะสู้เทคนิคผมเหรอเอสเรียวออกไอ้นั่นอะออกดาบชาร์จ damage กับสมุดชาร์จอะ
ปีใหม่อยู่ๆไป L เฉยเลยว่ะ
เอาดิเอสเรียวออกดาบชาร์จกับสมุดชาร์จโคตรโหด
ทำไมไป L
แบบ เวทแม่งมีใช้เรื่อยๆอะ damage นี่ก็แบบโหดๆเลย ข้อเสียคือตายทีนึงแม่งกากทันที
คือตายนี่จบ
คือตายปุ๊บ stack กูหายหมดเลยแบบกดออกไปเลยก็ได้ตอนนั้นกดยอมแพ้เลยก็ดีนะ
คือแบบชีวิตกูจบสิ้น
มีอะไรทำบ้างไหมอ่ะ
ก็ ไปที่วัดเนี่ยครับมีทำเยอะเลยอะ
ห้องนอนก็มีทำนะเว้ย
ข้างบ้านผมจุดพลุละ สงสัยจะจุดรับวันตรุษจีน
<laughs> วันสงกรานต์ต่างหากล่ะเพื่อน
ไม่เขากำลัง
ไม่ใช่วันลอยกระทง
ยิงคนข้างบ้านอยู่ เนี่ยเสียงลูกซองปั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 ง
<laughs> โจรแม่งขึ้นบ้านก็งี้แหละ
ไม่ คือประเด็นที่ผมเคืองคือทำไมแม่งมันชอบมาดังปั้งตอนที่ผมเล่นมุกแป๊กเลยวะ
ไม่คือจริงๆเนี่ย เขาจะจุดฆ่าคุณไง จะยิงปืนใส่คุณ
อ๋อ มันก็ยากหน่อยนะคือผมนั่งอยู่ข้างนอกบ้านผมกางเต็นท์นั่งอยู่นอกบ้านอันนี้พูดจริงๆนะ
เฮ้ยล้อเล่นหรือเปล่า
เอาพูดจริงๆผม
ถ่ายรูปมา
อ่ะ
เสียบปลั๊กตรงไหนเด้
ก็
นั่นดิ
ปลั๊กพ่วงไงคุณไม่รู้จักอ่ะเทคโนโลยี
ปลั๊กพ่วงแล้วเสียบกับอะไรเสียบกับอะไร
อ่ะ
ปลั๊กพ่วงไม่มีไฟฟ้าใช้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ปลั๊กพ่วงก็เชื่อมกันได้ลืมไปมันเล่นมุกแน่นอนเลย โอ้ย
เสียงตุบๆอย่างนี้ใกล้ตายแล้ว
เนี่ยเขาเคาะประตูมาหาแล้วคุณวิ่งแล้ว
เอ้ย เต็นท์แม่งมีประตูแล้วโคตรเจ๋งเนี่ย
นะเอาไม่มีประตูเอ้าเต็นท์ก็มีไงเป็นประตูซิปไงโอ้
เอ็งมีประตู มันมีเสียงก๊อกก๊อกเลยวะ
อ๋อสงสัยด้วย
โอ้
มันหนาว
คือ
เต็นท์น้ำแข็ง
ถ้าได้ยินมาจากตรงไหนอะสวยสุดคือถ้าก๊อกก๊อกได้ยินมาจากปลั๊กอะโคตรสวยเลย กูจะหลบไปจากปลั๊กทันทีก็
ก็ไปนะ
ก็สบายดี
คือตื่นมาตอนเช้ากูก็เป็นไก่ย่างได้เลย
เป็นแมวย่าง
ไก่ย่าง
ใส่ชุดนอน หรือเปล่าชุดว่ายน้ำนี่หว่า
อ่ะ คิดไปนาน
เป็นเกย์ทอดกรอบ
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย
เอ้ยแล้ว พี่โมพวกเรายังไม่รู้จักเขาเลยนะ
นี่เรา ขอเสนอเกย์ทอดกรอบ
คือทอดกรอบ
โอ้ย
กระเทียม
คงอร่อยน่าดู
ย่างไฟอะไรเงี้ย
สนับสนุนโดย ยาธาตุน้ำขาวตาฤาษีตืดว่าวอยู่ข้างเสาไฟ
ต่อไป เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม <laughs> มาสิง
เฮ้ย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
หมอเสงตากระต่ายบิน
สี ที่นี่มีคนปกติไหม
ไม่มีอะตอนนี้ ช่วงเวลา10 นาทีสุดท้ายของปีนี้เราจะปลดปล่อยให้เต็มที่
เอ๊ะ
ใช่ครับ ปลดปล่อยได้เต็มที่เลยครับแล้วไปเจอกันที่ Channel โมโมทารอส
อ้าวทำไมต้องกูเอ้ยกูไม่มีแล้ว
เหี้ยแล้วไง เหี้ยแล้ว
โม โม
สวัสดีคุณเดอะเว็บกาย อ้าว
อีก9 นาทีนะฮะอีก 9 นาที
ทำไมต้องบูลลี่ใส่ แต่เดียใส่กูวะ
ใจเย็นใจเย็น
อีก9 นาทีบอลจะจบเหรอ
รู้ไหม
บอลจบยัง
อ้าวตาย
เออบอลจบยัง
อีก โลก
อีก9 นาทีจบบอลจบ
โอเคฮะก่อนที่จะจบ
ได้ เที่ยงคืน
ประเพณีของ วันโชว์เครื่องเสียงโลกนะครับ
มันโชว์เครื่องเสียง
ก็เราจะต้องมีคำคมทิ้งท้ายปีนะฮะเป็นวัฒนธรรม
มีด
ก็ ส่วนสำหรับผม
ขวาน
สิ่งที่จะฝากเอาไว้ก็คือ
lightsaber
ห้ามกิน ห้ามกินโยเกิร์ตก่อนนอนไม่งั้นตอนเช้าคุณจะขี้แตกแค่นั้นแหละ
อ่าครับ
ชอบ คำคมมึงมีประโยชน์มากเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรตอนเช้าขี้แตกใช่ไหมกูตื่นบ่าย
เหมือนไอ้เจดไงไม่ตื่นเย็น สลูเตอร์ ไม่กระเด็น
ผมนี่6 โมงเย็นครับตื่น
เดี๋ยว
เย็นถึง
มึงนอนหรือมึงตาย
นอนหรือตาย
เอ้าก็ผมพูด
นอนหรือตายวะเนี่ย
จริง
ไอ้
อืม
นี่ก็ตะแว็กซะเหลือเกิน
แล้วเขาส่งอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ย โอเคครับเอาดีๆออกรอนะครับไม่ว่าปีใหม่คุณจะเป็นยังไงก็ขอให้คุณคิดว่าวันนี้เป็นวันที่1 มกรานะครับไม่มีความสำคัญอะไรกับชีวิตเลย
มันมีประโยชน์ที่อะไรไหม
เอาจริงๆนะผมคิดอย่างนี้ทุกปีเลยนะเว้ยแบบไอ้คนที่แบบชอบแบบมาโวยวายแบบอีเหี้ยตากูเป็นสิวตอนวันที่1ไอ้ห่าชีวิตกูล่มแน่นอน
แต่ตัวเกีย
เออ
ที่อะไรเลย
คือพูดตรงๆนะกูว่ามึงไปล้างหน้า ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมาโอดควรทำไมเอ้ย จะเล่นอยู่เลย
เสียงอะไรอะ เสียงแปะเปาะแปะเปาะลงลาวาไง
ลงมา เปล่าครับเอาดาบมาตบกันเล่นเนี่ยไม่มีให้ทำ
นี่เล่นกันอยู่กี่คนครับ
มาไหมล่ะลงเซิร์ฟไหมล่ะแต่ว่าเซิร์ฟมันต้องสมัครในเว็บนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมยังไม่รู้จักนายเลยนายชื่ออะไร
ผมชื่อว่า
The Wave Guy
นั่นแหละ เหมือน
ใช่เหรอ
เอาจริงๆนะเจดผมมีเรื่องอะไรจะเล่าเว้ยปีเนี้ยผมเจออาจารย์วิทย์คนใหม่เว้ย
อืม
แล้วรู้ไหม แกเข้ามาสอนอยู่แค่ชั่วโมงเดียว
อ่ะ
เท่านั้นแหละแล้ว ที่เหลือแกไม่เข้ามาเลยทุกคาบจนมาถึงทุกวันเนี้ยแล้วรู้ไหมสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับแกคืออะไรรู้ไหม
อะไร
คาบแรกที่แกเข้ามาแกพูดว่า ครูชื่อ แล้วแกก็ไปรับโทรศัพท์แค่นั้นแหละ
อืม
แม่งอาจารย์แม่งโคตรมีประโยชน์เลยครูชื่อ
ชาวบ้าน
แล้วก็
เพื่อน
จุดพลุแล้วครับจุดพลุแล้วเขายิงลูกซองครับตอนนี้
เนี่ยของผมเต็มแล้ว
ระวังตายครับระวังตาย
เขาฟาร์มซอมบี้แล้วตอนนี้ช่วงดึกๆอย่างนี้ซอมบี้จะอ่อนแอนะฮะมันอยู่ในช่วงกึ่งๆ
ได้ฮะ เอ้ยเดี๋ยวก็คือซอมบี้ไม่โหดเหรอ
ฮะตอนปีใหม่ไงซอมบี้อ่อน
อ๋อซอมบี้มันอ่อน
คือไอความแข็งแกร่งของมันมันหนีไปเที่ยวปีใหม่ไง
เออใจคิดเนาะ
ผมนี่
ไม่มีอะไรจะแถ
เหนียวไก่เลย ผมนี่เหนียวไก่เลย
สวัสดีเกมเมอร์โกดยินดีต้อนรับ
เอาเกมเมอร์โกด
เจ สวัสดีครับเกมเมอร์ก่อนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
รอจบแล้วเหรอ ยังเลย
SW ชี้ช่องโจรนะครับ
เพลงโดนจังเลยโอ้
โจร ดูแต่ละช่วงของเขาดิแม่งโคตรมีสาระ
นั่นไงเห็นไหมเจ๊แม่งเขาดาวสกายแล้วแม่งก็โพสต์ละเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจ๊แม่งประจานอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊แม่งมีเรื่องแน่
อะไรจัดการ
เฮ้ย
มีเหลืองแน่มีเหลืองแน่
ไหนไหน
มีเหลืองแน่ หมอยเหลืองแน่นอนหมอยเหลืองแน่นอนนะ
เจ๊เขามีเรื่องเหรอ ไหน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 
ในเฟซอะไปดูเลยฮะแม่งโดนละ
ได้ได้ได้ ไม่เห็นมีเลย เห็นแต่ภาพที่หน้าสกายอะครับ
โถ่เอ้ย เฮ้ยทำไมไม่มีใครแท็กเราวะ
ก็พี่มันเป็นคนมีชแนลไงเขาไม่แท็กคนดัง
มึงอะดัง
จริงๆนะผม เพิ่งเคยเห็นหน้าเกมเมอร์โกดนั่นแหละเมื่อกี้ที่ผมเลื่อนไปเจอรูปเขา
โอ้โห ไม่เคยเห็นหน้าจริงวะเนี่ย ผมแม่งเจอทุกงานเลย
ผมไม่รู้อ่ะผมไม่เคยเห็นหน้าเขาผมเพิ่งเคยเห็นหน้าเขานี่เหมือนกับ
น่ารัก
อะไรสักอย่างที่ผมจะไม่พูด
หน้าเหมือนเกย์
<laughs> คือ
ถั่วฝักยาว
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผู้ชาย
ฮะ
เสียงเขาเหมือนผู้หญิงตรงไหนวะ
เปล่าครับผมนึกว่าเขาเป็นเกย์ไม่ใช่ละขอโทษนะ
เออ จริงๆผมก็คิดว่าเขาเป็นเกย์ไง
พูดจริงๆนะผมฟังแล้วเขาคือตอนแรกดูเขาตั้งแต่วิดีโอแรกๆผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเกย์นะ
บ้านผมก็เริ่มยิงแล้ว
พวกนายคิดไปเอง
4 นาที
ผมก็รู้สึกได้เว้ย
อีก4 นาที
คุณรู้ไหม คนข้างบ้านผมแม่งมันตะโกนละมันตะโกนละซ้อมซ้อม
ตะโกนบอกว่า เอาทิ้งอาวุธให้หมด
เออ
ยกมือขึ้น แล้วหันหลัง วันนี้
นั่นไงแม่งยิงละเฮ้ยกูหลบก่อนไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เข้ากำบัง
ระวังเข้าพุง ระวังเข้าท้อง อย่าพวกตาย
Taking cover.
RPG What the hell you looking out?
Reloading.
เดี๋ยวนะ
Michelle got a slinger. We have to take out the ALT. Go to that.
Move, move, move.
บูมบูมบูม Let's go.
ถามหน่อยกีเดียน
Man down! Man down!
ถามหน่อยกีเดียนมึงไม่ร้อนใส่หมวกนะ
Pick up attack! อ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> ถ้ากีเดียนมันใส่หมวกเลย
อ๋อกีเดียนใส่หมวกไหมพรม
ถามหน่อยมึงไม่ร้อน
อีก 2 นาที 30 วินาทีครับ
Die sucker!
เอาไปฟักเกอร์ไปก่อน
อ้าวอาหลงหาย
ผมมีอะไรจะบอก
อ่ะร้องหาย
ตอนนี้ทางโมโมทารอสได้ทำการจับภาพทุกคนมาแล้วนะครับ
ฮะ
โมโมทารอส
โอ้
พี่เกมเมอร์มาอีกแล้วอะ เกมเมอร์โกดรู้จักไหม
สอบจบยัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมากับรายการ SMB ชี้ช่องโจรอีกแล้วนะครับ
ไอ้นี่ก็โจรจังเลย
ควรจะพูดว่าเกมเมอร์โกดทีวีนะ
เกมเมอร์โกที
เกมเมอร์
เกมเมอร์โกทีวี
เอาก็ได้ฮะก็กลับมาพบกับรายการกัญชากับมุกแป๊กนะฮะ
เออ โอเคครับ
มึง วางทินเนอร์แล้วคุยกูก่อน
เทพเจ้าจินเดอร์ใส่น้ำแข็ง
ทินเนอร์จะทำไง
1 นาทีครึ่ง
เอาละครับบ้านผมแม่งยิงกันละ
ยิงกันแล้วเหรอตายยังเนี่ยแม่งยิงกันละ
2 นาที
แบบเพลงนี่ขึ้นมาเลย
คุณคนที่ลากสกายผมยังไม่มานะครับคุณโรส
ไม่อะไรอะเขาคงก็ไปสวดมนต์
1 นาที 10 วิครับ
สวดมนต์ดูโทรทัศน์พัดลมนาฬิกาผ้าห่มอะไรก็ว่าเข้าไป
<laughs> ดูนาฬิกาผ้าห่ม เดี๋ยวผมเตรียม Happy New Year แป๊บนึงเดี๋ยวจะฝัดในเฟซสกายให้หมด ก็ไว้อ่ะแปะให้
ปีใหม่
นี่ถ้าเกิดเศษไอ้ ประทัดที่เท่าพวกมึงหล่นมาบ้านกูแม้แต่ชิ้นเดียวพวกมึงตายแน่
เอาในบอกอยู่เต็นท์
พี่
เฮ้ย
พี่น่าจะตาย
ก็อยู่เต็นท์ ก็อยู่เต็นท์ไงแม่งถ้ามันหล่นเข้ามานี่ผมเดือดร้อนนั่นเนี่ย
เฮ้ย
เดือดร้อนเหรอ
สวัสดีปีใหม่กันหมดแล้วเหรอ
ยังเหลืออีก30 วิโอ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ย
มาว่ะมาว่ะ
สวัสดีวัน
คุณโรสมาว่ะเฮ้ย29
มาว่ะ
วิ28
เมื่อกี้ไปสวดมนต์ข้ามปี
27 26 25 24 20โอ้ยเจ็บมือ
นับถอยหลังยัง
อ๋อ
มี30 วิแล้ว 40 วิ
20
20
19 18
พี่
ขอ
เอ้ย17 16 15
นี่
นี่
14
โจ
เดี๋ยว
13
ออน
อย่าเพิ่ง
12 11
อย่าเพิ่ง
10 9 8 7
7
6
6
5
5
4 3 2
1 อ้าวไอ้เหี้ยในกาอ้าวเร็ว
1 โพสต์ลง Facebook
เอ้
เฮ้
ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
มันเพิ่งยัง
ฟัด
ปีใหม่ทุกคน
อ้าว
มีไหมอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่
ปีใหม่ครับผม
ปีใหม่ครับ
ไปครับ
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ได้ดีนะครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยการเงินแคสเกมด้วยนะ
ขอเงินไม่ใช่
ขอให้เจ๊
ขอเงิน
นุ่นทิ้ง
ได้ดีๆนะฮะ
อันนี้บอกใคร
ก็ทุกคนนั่นแหละ
บอกทุกคนนั่นแหละ
ขอเงิน
เอาแล้วคนไม่มี channel อ่ะทำไงเนี่ย
ก็ช่างแม่งอะ
ก็ไม่ต้องก็ขอให้มีความสุขขอให้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใน
ขอเงิน
ปี นะ
ขอเจ็บไข้ได้ป่วย
รวยขอให้ได้บัตรทูเร็วๆนี้
เนี่ย
ขอ ขอได้
มันเกี่ยวด้วยเหรอเนี่ย
ขอปะทู
ก็ขอให้ทุกคน
โอ้ยยิงกันจ้าครับปุ้งปุ้งปังปังปังโอ้ยอะไรปุ้ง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 
ยิงกันแล้ว แล้วผมจะได้พูดไหมเนี่ย
ตายไปหลายศพแล้วจริง
ก็ขอให้ทุกคนที่ ละครอยู่ไหนก็ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ได้ดีนะครับอะไรก็
พี่แมวเพิ่งมา
เย้สุขสันต์วันปีใหม่เย้
ๆเย้อ้าวแม่งเลยแล้วอ่ะผมยังฝัดสกายไม่เสร็จเลย
ไม่จบเลยไอ้เหี้ยของแมวพูดได้กูเนี่ย
แต่ละคน
ไม่เป็นไรฮะเราจะเริ่มต้น
เย้ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่
ท้องฟ้าแจ่มใสเชิงชายเชิงสันเย้
ขอให้ทุก สาย
มาเป็นเพลงเลยเนี่ย
มีอะไรต่ออีกไหม
เย้สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ฮะโอเคฮะแล้วก็อะไรนะ
ใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่
เอ้ยมัน มีทั่วเลย
กา
เดี๋ยว
ล็อก
บ้านพี่ว่าโดนบอมเลย
โดนบอมอยู่โดนบอม วันเพ็ญเดือน12
พระตีกองปอตีชิง
เราทั้งหลายชายหญิง
รวมกันแก้ผ้านะลงกระทง
โอเคนะครับ ก็
เดินมาหอนพระตีกองสมณี
ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงนะครับผม คิดสิ่งใดนะฮะให้สมปรารถนานะครับโอเค ผมเข้าสกายต่อ
แข่งกับเสียง
มาแล้ว
เย้
ทำไมในเฟซแม่งโพสต์กันบานเลยวะ
เนี่ยตอนนี้เฟซบุ๊กผมล่มเรียบร้อยแล้วนะ
เคยบุกล่มเลยเหรอ
เนี่ยของผมเซิร์ฟเวอร์ล่มอะ ผมเซิร์ฟเวอร์ล่มอะ
เฟซผม
ไม่เชื่อคุณลองกด refresh นี่ทุกคนแม่งพิมพ์กันเร็วชิบหายเลยกูรู้ว่าพวกมึงก๊อปปี้แล้วก็เพจลงมา
ผมก็ก๊อปปี้อยู่
เนี่ยทำไมพวกมึงเขียนเหมือนกันหลายคนแล้วเนี่ย
ดูดิทุกคนแม่งโพสต์ว่าสุขสันต์วันปีใหม่สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์
เฮ้ยไม่มีใครโพสต์เหมือนเราจับตูด New Year เนี่ย
จิบจอบตูดเยีย
โอ้ยเซ็ง
สุขสันต์วันปีใหม่นะ
ครับโอเค everyone
ตาย
yeah everyone
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันเกี่ยว
จับตูด New Year
เมื่อกี้ทุกคนที่พูดคำว่าสุขสันต์
and a happy new year happy new year ค่ะ ขอเสียงให้กับ
โอ้ทุกคนแม่งโพสต์กันยาวเลยไอ้พวกติดดาวให้แม่ง
ติดดาวนี่คืออะไรที่ว่าแบบเวลา
แบบเวลาเขาโพสต์แล้วเราจะเห็นทุกอย่างไง
อ๋อไปขับชนตำรวจอะไรก็ติดดาวใช่ไหม
อุ้ยเหอะ
เป็นโล
มันไม่ใช่ติดดาวอีบ้า
ไอคนที่เจอก็คือคนติดดาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คือบอกตรงๆว่าติดดาวกันทุกคน รับเฟซใครติดดาวทุกคน
ชิบหาย
เฟซค้าง
โอ้ยทำไมคนออนสกายเยอะจังวะกูขี้เกียจฝัดเว้ยอ้อ
ผมรู้ว่าผมไปฝัดแชทคนแม่งเลยดีกว่า
โอ้ยดังไปลูกดังไป
โอเค
เมื่อยมือ
ข้างล่างของเฟซมีแต่ layer คอสเพลย์คนญี่ปุ่นทั้งนั้นกูจะก๊อป
ผมไม่รู้
New Year ไปก็ไม่ได้
นี่ผมฝัดไลค์แม่งทุกคนเลยฝัดไลค์เอ้ยพูดผิดฝัดเอ อุ้ย เมื่อกี้นี้เหมือนผมรู้สึกเหมือนมีอะไรโลกใส่เต็นท์ผมอะ
ระเบิด
เดี๋ยวจะมีกินไหม
เดี๋ยวมีกินไหม
ลาก่อยนะ
ลาก่อยนะส่งให้ใคร ส่งไปแบ่ง
เอาละนิวเขาอัปเดตสถานะละนิวเขาอัพอะไร Happy
โอ้ยไม่ส่งแม่งละเมื่อยมือ
ไหวไปเนี่ย
คือ Facebook ผมตอนเนี้ยไม่สามารถโหลดข้อมูลอะไรแล้วเลย
โอ้ขึ้นเพียบเพียบเพียบ
บานเป็นดอกเห็ด
บานเป็นดอกไม้เลยครับ
รอบ
สาขา
บุษบาเกิดมาเพื่อความสดใสทำใจ
ตอนนี้ใครรู้จักไม่รู้จักกูจับตูดทุกคนแล้ว
จับตูดทุกคน โอเคครับ
ทำไมพี่โมเป็นคนอย่างนี้วะ
แม่งปัดแชทไปหาทุกคนเลยผมใครกูไม่รู้จักปัดได้หมดแหละ
ทุกคนรถโพสทุกอย่างรถทักทุกคนเลยว่าสวัสดีปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วพวกคุณก็จะโดนบล็อกแชทไปสักประมาณ30 วัน
โอ้
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน ปีหน้าไม่ใช่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย